ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณว่าโจรสลัดเป็นคนที่น่าชื่นชมไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมอยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งมีคนถามเขามากมายเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นโจรสลัดหรือเปล่านะครับ ซึ่งปรากฏว่าเขานะฮะกลับชอบคำถามคำถามนี้มากๆนะฮะแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นโจรสลัดนะครับ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้จะเป็นยังไงแล้วตัวของเขาเนี่ยเป็นใครไปฟังพร้อมกันได้เลยครับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของผู้ชายที่มีชื่อว่าทอมแนชนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ไปฟังเรื่องราวของเขาจาก TED Talk นะฮะโดยที่เรื่องราวในวันนี้นะฮะเขาเนี่ยมีชื่อวิดีโอนี้นะฮะว่า The Perks of Being Pirate นะครับก็คือเป็นเรื่องราวแบบของความดีความน่าประทับใจนะฮะของการที่ได้เป็นโจรสลัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าพอไปหาความหมายของคำว่า perks นะฮะก็ยังไม่ได้ความหมายที่ถูกต้องนะฮะก็ยังงงๆอยู่ผมก็เลยขออนุญาตแปลตามความรู้สึกของผมนะฮะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของเขาไปนะครับ เรื่องราวของเขานะฮะสาเหตุที่มีคนเนี่ยมาถามเขามากมายเลยว่าเขาเป็นโจรสลัดหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะเด็กๆนะครับนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีมือสองข้างนะฮะที่ไม่ใช่มือแบบพวกเราปกตินะครับแต่ว่ามือทั้งสองข้างของเขาเนี่ยมันเป็นตะขอฮะเหมือนกับโจรสลัดเลยนะฮะในนิทานหรือว่าในภาพยนตร์ที่เราเคยเห็นกัน นอกจากนี้นะฮะขาทั้งสองข้างของเขานะฮะก็ยังเป็นขาเทียมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเขาเนี่ยก็ล้อตัวเองนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขามีนกแก้วมาเกาะที่บ่านะฮะก็จะค่อนข้างเป็นโจรสลัดที่สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะฮะภายใต้อารมณ์ขันของเขานะฮะคือเขาเป็นคนมีอารมณ์ขันมากมายจริงนะฮะตลอดระยะเวลาที่เขาพูด TED Talks อยู่เนี่ยนะครับก็จะมีเสียงหัวเราะจากผู้ฟังเนี่ยผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยมุกแพรวๆมากนะฮะซึ่งสาเหตุนะฮะที่ตัวของเขาเนี่ยอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าต้องยกประโยชน์ให้กับความโชคร้ายของตัวเขาเอง นั่นก็เพราะว่า ในวัยเด็กๆนะฮะเขาเนี่ยปรากฏว่าตรวจพบนะฮะว่าเป็นโรคเหมือนเป็น ภาวะโลหิตเป็นพิษจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะฮะภาษาอังกฤษยากมากนะฮะไม่แน่ใจว่าจะอ่านถูกเปล่าคือ meningococcal septicemia นะฮะหวังว่าจะอ่านถูกนะครับต้องบอกว่าแค่ฟังชื่อโรคเนี่ยผมก็ท้อแล้วนะฮะท้อแทนเขาแล้วนะฮะแต่ว่าผมไปค้นพบมานะฮะว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีชื่อที่ง่ายกว่านั้นนะฮะ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะฮะนั่นก็คือชื่อโรคว่าไข้กาฬหลังแอ่นนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันคือการติดเชื้อบริเวณเยื่อหุ้มสมองนะฮะซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียไนจีเรียเมนิงไจทิดิสนะครับซึ่งเป็นเชื้อที่มีอันตรายสูงนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยเลยแต่ว่ามักพบในทารกเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะครับเขาบอกว่ามันเป็นโรคที่อันตรายมากเนื่องจากเป็นโรคที่มีการลุกลามค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะสามารถรักษาได้นะฮะโดยการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับแต่ว่าก็มีความเสี่ยงต่อความพิการแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับซึ่งในกรณีของทอมแนชเองนะฮะเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยวินิจฉัยแล้วนะฮะว่าเขามีโอกาสที่จะรอดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็รอดมาได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาต้องสูญเสียนะฮะ ขาเนี่ยตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะครับแล้วก็แขนเนี่ยตั้งแต่ข้อศอกลงไปทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินได้นะฮะหรือว่าทำอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายังมีผลกระทบนะฮะจากการรักษาเนี่ยก็คือว่าผิวหนังของเขาเนี่ยนะฮะมันแบบเป็นผื่นมันแบบเป็นแผลนะฮะลอกอักเสบไปหมดเลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาห้าชั่วโมงในแต่ละวันนะฮะในการที่เขาจะต้องถอดผ้าพันแผลแล้วก็พันผ้าพันแผลกลับเข้าไปใหม่ในตัวของเขานะฮะเหมือนมัมมี่เลยนะฮะต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะครับห้าชั่วโมงต่อวันทุกๆวันนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะซึ่งมันกระทบกระเทือนต่อชีวิตของเขามากนะฮะกลายเป็นคนเหมือนคนพิการแบบเนี้ยนะครับมันก็หดหู่มันก็ท้อแท้แต่ว่าพอเขารอดชีวิตกลับมาได้ครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเขาเนี่ย มันมีค่ามีความหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย อยากที่จะเอาชนะโชคชะตาของเขานะครับเขาบอกว่ามันเริ่มจากการที่เขาเนี่ย ฝึกเดินก่อนนะฮะซึ่ง challenge หรือว่าความท้าทายในชีวิตของเขาก็คือการที่เขาจะเดินยังไงที่จะก้าว ขึ้นฟุตบาทได้ครับซึ่งเราฟังดูเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่เห็นจะยากเลยนะฮะมันเป็นเรื่องง่ายอ่ะแค่ก้าวขึ้นฟุตบาทนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า คนอย่างเขาที่ ไม่สามารถใช้หัวเข่าได้ครับการที่จะงอขาเพื่อก้าวขึ้นฟุตบาทเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาลองอยู่แบบเป็นสัปดาห์เลยอะครับแต่ว่ามันเฟลนะฮะมันทำไม่ได้มันล้มนะครับเขาท้อแท้มากจนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า เขาเลยมาคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าหัวเข่ามันใช้ไม่ได้อะ ก็ใช้ข้อต่อส่วนอื่นในร่างกายสินะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นข้อต่อที่เหนือขึ้นมามันก็คือข้อต่อตรงสะโพกนะครับเขาก็เลยใช้วิธีการแทนที่จะ งอเข่าขึ้นมาด้านหน้าเหมือนเวลาที่เราจะก้าวขึ้นฟุตบาทนะครับก็ใช้วิธีตะแคงข้างนะฮะแล้วก็เหยียดขามาข้างๆฮะเหมือนตะเกียบอะครับแล้วก็กระดึบขึ้นไปบนฟุตบาทซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยเดินขึ้นฟุตบาทได้แล้วซึ่งเขาก็ดีใจนะฮะก้าวขึ้นฟุตบาทก้าวขึ้นก้าวลงก้าวขึ้นก้าวลงใหญ่เลยนะฮะถือว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่าในวันที่ก่อนที่เขาจะเป็นไอ้ไข้การหลังแอ่นเนี่ยนะครับเขาเป็นคนชอบเล่นดนตรีนะฮะชอบเล่นกีตาร์มากๆนะฮะซึ่งพอเขาประสบภาวะแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเล่นเครื่องดนตรีได้นะครับเขาก็เลยปรึกษานะฮะกับผู้เชี่ยวชาญนะฮะปรึกษากับครอบครัวนะฮะว่าทำยังไงดีที่จะออกแบบนะฮะวิธีในการที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นกีตาร์ได้เพราะเขาบอกว่ามันมีนักเปียโนคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าเรย์นะฮะเขาสามารถที่จะเล่นเปียโนได้แม้ว่าเขาจะตาบอด มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยขนาดคนตาบอดยังเล่นเปียโนได้แล้วคนตาดีแบบเขานะฮะจะไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้เลยเหรอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบกีตาร์นะฮะรวมถึงออกแบบไอ้ตะขอมือของเขานะฮะให้สามารถที่จะจับคอร์ดแล้วก็ดีด กีตาร์ได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเขาก็สามารถเล่นได้จริงๆนะครับ นอกจากนี้นะฮะเขายังเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองนะฮะด้วยการเป็นดีเจนะครับโดยที่เขาบอกนะฮะว่าโอ้โห แบบเขาเนี่ย จะไปเป็นดีเจเนี่ยมันยากมากนะฮะทุกคนเนี่ยอาจจะเริ่มจากการเป็นดีเจก่อนนะฮะแล้วค่อยเป็น มีเงินนะฮะแล้วก็ค่อยแบบเหมือนเปิดกิจการนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยกลับกันนะฮะเขาใช้วิธีในการเปิดกิจการร้านอาหารก่อนนะฮะแล้วก็แต่งตั้งตัวเองเนี่ยแหละนะฮะจ้างตัวเองเป็นดีเจในร้านอาหารของตัวเองนะฮะซึ่งปรากฏว่าเขาบอกว่าวันแรกเนี่ยมันค่อนข้างตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เขาก็ทำได้แค่แบบรู้จักแค่แบบปุ่มเปิดปุ่มปิดนะฮะของของไอตัว turntable หรือว่าตัวเครื่องเอ่ออุปกรณ์เล่นแผ่นของดีเจ แต่ว่าหลังจากที่เขาท้าทายตัวเองนะฮะสุดท้ายเนี่ยเขาก็กลายเป็นดีเจที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ย ดีเจเนี่ยเป็นอาชีพของเขานะฮะรวมถึงเป็นนักดนตรีด้วยนะฮะเป็นถึงเจ้าของกิจการต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เขาเป็นนักพูดให้แรงบันดาลใจนะฮะโดยมีจุดเริ่มต้นจากการ พูดให้แรงบันดาลใจกับผู้คนมากมายผ่าน เท็ด Talk นี่แหละนะครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องราวของเขานะฮะก็คล้ายๆกับคนพิการคนอื่นนะฮะที่สามารถที่จะยืนหยัดนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้แต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะทุกครั้งที่เราได้ฟังเรื่องราวของคนพิการเหล่านี้นะฮะผมเชื่อว่าเราเนี่ยได้รับพลังบางอย่างนะฮะเพราะว่าขนาดคนที่เขาอ่อนแอกว่าเรานะฮะหรือว่ามีไม่เท่าเราเนี่ยเขายังสามารถที่จะท้าทายวิกฤตในชีวิตของเขาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเรามีอวัยวะครบสามสิบสองนะฮะอย่างที่ทอมเนชบอกไว้นะฮะขนาดคนตาบอดเขายังสามารถที่จะฝึกเล่นเปียโนได้เพราะฉะนั้น ตัวเราเองถ้าเกิดว่าตั้งใจจะทำอะไรจริงๆแล้วทุกอย่างมันน่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอนคิดเหมือนกันบ้างไหมครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า difficult roads lead to beautiful destination ถ้าอยากเจอวิวปังๆบางครั้งมันอาจจะต้องผ่านเส้นทางพังๆบ้างนะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.